มีชื่อบนสกอร์บอร์ด เจ็ด นัดติดทุกรายการ เทียบเท่าที่เคยทำไว้เมื่อปี สองพันสิบแปด ยิง เก้า จ่าย สาม จากการลงสนาม เก้า นัด ตั้งแต่เปิดซีซั่นมามีเพียงเกมกับเบิร์นลี่เกมเดียวที่ทำประตูไม่ได้ ขึ้นแท่นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกร่วมกับเจมี่วาร์ดี้ด้วยผลงาน หก ประตู ที่ตราตรึงเด็กหงส์คือแมตช์ล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โซโล่ล็อกหลบแนวรับทีมเยือน สามสี่ คน ก่อนจะหลุดเข้าไปส่งบอลซุกก้นตาข่ายด้วยเท้าขวาข้างไม่ถนัด เยอร์เกนคล็อปอธิบายถึงช็อตดังกล่าวว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขายิงประตูทำนองนี้ ในเกมกับนาโปลีและท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาก็เคยทำมาแล้ว นี่คือลูกยิง world class จากนักเตะระดับท็อป ทั้งหมดคือประจักษ์พยานความร้ายกาจของโมฮาเหม็ดซาลาห์ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับ แน่นอนช่วงเวลานี้โมกำลังท็อปฟอร์มและอยู่ในร่างทองอย่างไม่ต้องสงสัย หากแต่สำหรับเด็กหงส์ที่ชวนให้พวกเราหลงรักซาลาห์เวอร์ชันปัจจุบันไปอีกขั้น คือตั้งแต่เปิดซีซั่นมาเจ้าตัวดูเล่นเป็นทีมมากขึ้น จังหวะไหนควรจ่ายเขาก็จ่ายโดยไม่ลังเล จังหวะไหนควรเล่นเองโมก็ทำได้กลมกล่อม กล่าวคือไม่ตะบี้ตะบันก้มหน้าก้มตายิงอย่างเดียวแล้ว อย่างเกมกับซิตี้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ซาลาห์ก็เป็นคนทำเกมขึ้นมาก่อนจะจ่ายให้มาเน่ซัดเข้าไปไม่เหลือ คือปีนี้โมมีครบทั้งยิงทั้งจ่ายจนถึงทำเกมด้วยตัวเอง เทียบไปเห็นภาพย้อนกลับไปฤดูกาลแรกกับหงส์แม้จะเคยรังสรรค์ผลงานสุดมหัศจรรย์โดยการมาปุ๊บยิงทำลายสถิติสูงสุดพรีเมียร์ลีกคว้าดาวซัลโวปั๊บ ทว่าซีซั่นปัจจุบันหากโมสามารถคงไว้ซึ่งแนวทางการเล่น และรักษาความสม่ำเสมออย่างนี้ต่อเนื่อง หลายคนมองว่านี่อาจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขากับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำ โอเคถึงตรงนี้ฟอร์มในสนามดำเนินไปอย่างดุเดือด หากแต่อีกฟากหนึ่งเรื่องราวหลังบ้านระหว่างลิเวอร์พูลกับซาร่าต้องบอกว่าพวกเขากำลังเดินทางเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญสุดๆ ใช่ครับในวัย ยี่สิบเก้า ปี โมยังเหลือพันธะกับหงแดงจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม สถานะปัจจุบันคืออยู่ในขั้นตอนการเจรจาและยังไม่มีข้อสรุปใดๆออกมาเลย เท่ากับว่าหากไม่มีการขยายสัญญาออกไป ปีหน้าจะถือเป็นฤดูกาลสุดท้ายของซาร่ากับเดอะเรดละ ในมุมนักเตะด้วยช่วงวัย ระดับฝีเท้า และได้ชื่อว่าเป็นซีเนียร์คนสำคัญของสโมสร สัญญาฉบับต่อไปของโมจึงต้องสมน้ำสมเนื้อและดีที่สุดในชีวิต เท่าที่เขาจะสามารถดีลได้ สำหรับซาร่าปัจจุบันเจ้าตัวรับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลอยู่ที่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือเป็นอันดับต้นๆรองจากเวอร์กิลฟานไดที่รับอยู่ week ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์เพียงคนเดียว ทว่าในมุมลิเวอร์พูลเรื่องน่าสนใจคือพวกเขามีข้อจำกัดเรื่องเพดานค่าเหนื่อยที่เข้มงวดมากๆ กล่าวคือค่าจ้างฟานไดสูงสุดยังไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น ด้วยซ้ำ กลับกันในเคสซาร่าถ้าการเจรจาลุล่วงจริงๆ ตัวเลขคงไปไกลกว่านั้นมากๆ และนั่นจะเป็นการพังเพดานค่าเหนื่อยครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยครับ อย่างไรก็ตามหากพิจารณาจากดีกรีของโมซาร่าทั้งการเป็นความหวังสูงสุดในแนวรุก ดาวซัลโวประจำทีม สี่ฤดูกาลติด ยิงประตูตัดสินเกมมานับครั้งไม่ถ้วน บวกกับฟอร์มปัจจุบันที่ร้อนแรงเกินต้านและยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดง่ายๆ บางทีอาจต้องยืมวรรคทองของน้าหัง หลังโซโล่เดี่ยวซัดประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ใส่ซิตี้เมื่อคืนมากล่าวซะหน่อย ว่าสำหรับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ขอเท่าไหร่ก็ให้ไปเถอะครับ